ไปลุยกันกับสไตล์แต่งตัว beach ไปเที่ยวทะเลนะครับ เที่ยวทะเลต้องแต่งตัวเป็นแบบไหน เที่ยวทะเลนี่เราต้องใส่ชุดว่ายน้ำว้าวมาเหมือนกันเลยครับ แสดงว่ามีความคิดที่เหมือนกัน ต่อไปนะครับ ทรงผมสำหรับการไปว่ายน้ำเอาแบบไหนดีอ่ะโอ้แบบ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 ไหนแบบแบบไหนแบบไหนเอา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 สีนี้ก็แล้วกัน นี่ไปเลยครับ เราก็ไม่รู้จะเลือกถูกหรือเลือกผิด แล้วมาดูรองเท้าไปเที่ยวทะเล ต้องรองเท้าส้นสูงหรือว่าอ่าอ่าเราเป็นอย่างนี้นะครับรองเท้าลุยลุยหน่อยลุยลุยแล้วก็อะไรครับเป็นเครื่องประดับใช่ไหมเครื่องประดับต้องเป็นกระเป๋าหรือเปล่า หรือว่านี่ต้องเป็นหมวกหมวกชายทะเลไปเลยว้าวมีเลือกเหมือนกันด้วยตอนนี้เราต่างแค่ทรงผมกับรองเท้าดูนะครับว่าใครจะเลือกถูกใครจะเลือกถูกเรามาดูกัน แล้วดูเขาได้คะแนนเก้าสิบแล้วก็สามอ่าแล้วมาดูครับของเราของเราได้ได้เท่าไหร่บ้างสิบแปด หกโอ้โดยรวมเราได้คะแนนเยอะกว่าเราเป็นผู้ชนะในวันนี้นี่เราจะได้ไปเที่ยวทะเลแล้วออกไปซะเจ้าผู้หญิงคนแพ้นี่